สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Arise Crossover นั่นเองนะครับผมนะก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะตี 4นะครับผมนะแต่ว่าผมก็กว่าจะมาเล่นก็10 โมงกว่าแล้วตื่นสายนะครับผมนะแต่ว่าผมตื่นมาแล้วนะครับผมนะก็ลูกกิวนะครับผมก็ได้ตัวสุดโหดมาอีกแล้วนะเช่นเคยนะครับผมแม่งไม่เคยทันลูกกิวผมเลยสำหรับใครที่แบบอยากจะเข้ากิวผมนะลิงก์ Discord ใต้คลิปนะครับรับ50 SP ขึ้นไปนะครับผมนะฮะเพชรโอเคซึ่ง ทุกคนน่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะครับผมนะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับดูดิ นี่ Summer ซองจินอูนะครับผมนะเป็นใส่เสื้อฮาวายนะครับผมแบบแนวพักร้อนนะครับผม rank M นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหานะครับก็คืออีเวนต์ใหม่เลยนะก็คืออีเวนต์นี่นะครับผมนะอีเวนต์ มาลงแบบ Tower Defense นะครับขอเรียกอีเวนต์ Tower Defense กันแล้วกันนะตรงนี้เลยนะโอเคก็วิธีการลงนะครับก็ให้มาเกาะไอเกาะตรงนี้นะครับผม เนี่ยเขาเรียกเกาะแบบรูปเกาะเกาะรูปเกาะจริงๆนะครับผมนะทุกคน โอเคแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ทำการลงตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะซึ่งในการลงตรงนี้นะครับมันจะมีโอกาสได้ 1% นะฮะทุก wave เลยนะครับผมนะก็ถือว่าดีเหมือนกันนะซึ่งชั้นในนี้ก็คือ Infinity นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะไหวชั้นไหนนะครับผมนะก็แบบเข้าออกวนไปนะครับผมนะทุกคนก็ทุกชั้นมีโอกาสได้นะ 1% ก็ 1% ก็ถือว่าเยอะนะเอาจริงๆเยอะกว่าเราสกัด ใน100ชั้นหรือในที่อื่นนะที่อื่นแม่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ โอเคก็นี่ฮะ อีเวนต์นี้เลยนะครับผมนะแล้วก็มานั่งรอฮะเราไปดู damage กันดีกว่าระหว่างที่รอตี wave นะครับดูดิ damage อยู่ที่4 SP นะครับผมนะฮะถ้าไปดู น้อยจังวะ SP ก็เยอะแล้วนะว่ะ SP เยอะแล้วไอ้ที่4 SP ไอ้ผมยังมีแค่ SP เดียวอยู่นี่หว่าแรง N SP เดียว 4 SP คือเยอะจัดเลยทุกคนดูดิ โอ้โหผมอยากรู้ซอง M มัน damage เท่าไหร่วะซองแบบธรรมดา ซอง M ธรรมดาเท่าไหร่ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะคลิปในมือถือนะครับทุกคน ซอง M ธรรมดา1 SP เหรอจริงปะนี่ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะทำไมซอง M มัน1 SP ยังไงทุกคน เฮ้ยกดผิด เดี๋ยว ใช่เหรอวะ ถ้าซองมันบั๊กวะเนี่ย <laughs> ถ้าซอง M มัน1 SP มันเท่ากับอันนี้เลยนะมันเท่ากับแรง N บวกเลยนะ ใช่เหรอวะไม่น่าใช่มั้ง เหรอวะ <laughs> งงแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะฮะก็วิธีการหาซองจินอูนะครับผมนะไอใส่เสื้อฮาวายนะฮะก็ให้หาใน100ชั้นนะครับเห็นไหมมันจะมีโอกาสได้ทุกชั้นนะครับมันจะเป็นรางวัลมานะครับผมทุกคนก็แล้วแต่ดวงนะฮะ 1% นะครับทุกคน อ๋อผมรู้แล้วทุกคนว่าทำไมมันดูเบาๆเว้ยทุกคน เพราะว่าไอดีน้องเขานะครับมันใส่แนวอัพแรงมาหมดเลยผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวเหรอวะเอาอัพแรงมาลงอันนี้มันเกี่ยวเหรอทุกคนผมไม่รู้นะอันนี้ใครรู้คอมเมนต์ทีโอ้โหน้องเขาทำแรงจีหมดเลยเฮียโคตรโหดอ่ะอุ้ยนี่ อันนี้ relic ใหม่เหรอเพิ่มเลเวลกับอะไรรักแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหมนะในเนี้ยเพราะว่า เฮ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอะ ได้ XP นะ นี่เราเอ้ยระหว่าง เขาเรียกว่าอะไร เล่นเว็บนะครับนะก็พามาดูโค้ดนะครับนะวิธีการใส่โค้ดนะครับผมนะก็โค้ดใหม่นะ Summer นะครับผม เนี่ยโค้ดใหม่ Summer ใส่ไปเลยครับผมนี่เห็นไหมก็จะได้แบบตั๋ว100แล้วก็ได้ น้ำยานะครับผมนะน้ำยาแล้วก็ได้สัตว์ขี่มาใหม่ด้วยนะครับทุกคนสัตว์ขี่เป็น แบบ มังกรนะฮะไม่ใช่มังกรดิเป็นไดโนเสาร์นะตัวนี้เห็นไหม นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะได้ ยามา2ขวดด้วยนะฮะนี่ครับผมเห็นไหมก็ถือว่าดีนะครับผมนะโค้ดใหม่ เนี่ย นี่แล้วมันก็ผมไม่แน่ใจนะมันจะได้ยังไงมันจะ drop ให้แบบนี้เลยใช่ไหมด้านล่างนี้เลยใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เพราะว่าน้องเขาบอกนะน้อง ID นี้เป็นคนบอกนะว่า มันจะได้ทุกชั้นเลยนะครับผมนะมีโอกาสได้ 1% นะครับ แต่ว่าที่ผมสงสัยคือมันโหดกว่า ซองจินอูอีกเหรอทุกคนผมอยากจะรู้ ผมไม่น่าใช่มั้ง บั๊กเหรอ ผมใส่แรง M ไปอะ แรง M เวลตันเนี่ย1 SP เองทุกคน มันใช่เหรอผมว่าไม่น่าใช่นะ แม่งมันเท่ากับ <coughs> มันเท่ากับพ่อทรงแรง N บวกเลยนะงั้นอะ ผมว่าผมน่าจะบั๊กแน่เลยว่ะ น่าจะ อ๋อเอ้า ไม่ว่ะ งั้นแสดง เอ้ยผมงงว่ะอันนี้คือพ่อซองจินอู N บวกนะครับนะก็แค่200 210 SX ใช่เหรอวะเฮ้ยผมงงว่ะผมลืม โอเค <laughs> ผมขออนุญาตแบบเปลี่ยน relic น้องเขาก็แล้วกันนะน้องเขาเซตแบบสาย damage ไว้ไหม อันนี้ว่า damage โอ้โหเชี่ยบวก เลเวลแบบสุดโหดอะทุกคน ดูที่เท่าไหร่ละ90 SP ไอ้เหี้ยกูจะร้อง โคตรโหดเลยทุกคน เดี๋ยวดูดิ rank M ใส่100 28 SP นะครับผมนะ28 SP เอ๊ะทำไมมันดูเบากว่าซองจินอู Summer วะทุกคน เดี๋ยวลอง N บวกดูนะอ่ะ ผมว่าน่าจะ bug อันนี้ใครรู้คอมเมนต์ทีนะอันนี้ ว่าซองจินอู M กับ ซองจินอู Summer อ่ะอันไหนมันจะโหดกว่ากันนะฮะดูดินี่5 SP เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยน relic ให้น้องเขาแล้วกันนะทุกคน ทำไม อันนี้ปะอันไหนวะ อันนี้ลัก น่าจะอันนี้ปะอันนี้แหละ โอเคนะครับผมนะก็วิธีการหาซองจินอู summer นะก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ดูดิ900 SS เอ้าทำไมรู้สึกเบาเบากว่าเดิมวะ <laughs> ทำไมรู้สึกกูใส่ relic อะไรผิดหรือวะเนี่ย ทำไมรู้สึกมันเบากว่าเดิมวะเฮ้ย แย่แล้วทุกคน ผมใส่ relic อะไรผิดวะ ไม่ผิดนี่อันนี้นี่ใช่ไหมตอนแรกน้องเขาใส่นี้ทำไมรู้สึก damage มันเบากว่าเดิมวะ ตอนแรกมัน1 SP นี่กูทำอะไรไปวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ขอ เขาใส่ฉายา Awake แค่นี้แบบเน้นแบบ rank up รัวๆเลย โอเคฮะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับตอนแรกมัน1 SP ไม่ใช่เหรอทำไม เอ้า งงว่ะเอ้า โหน่าจะบั๊กฮะตอนแรกอะเดี๋ยวลองดูใหม่ดิอะ200 SX กูว่าไม่ใช่นะผมว่าน่าจะบั๊กฮะ ผมงงว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าใครรู้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าซองจินอู summer นะครับผมนะกับซองจินอูปกตินะใครโหดกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนก็อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับอันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะฮะก็ไม่ได้นะดูดิมันก็ใช้ความพยายามมาเล่นวนอยู่อย่างนี้แหละทุกคน ดูดิ ผมไม่รู้ว่ามันบวกด้วยหรือเปล่านะในการอัพ rank อ่ะน่าจะบวกปะ ก็ต้องรอดูฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะแอป UgPhone นะแอป AFK ตลอดแบบ24 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่กำลังมองหานะผมแนะนำเลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดผมด้วยนะฮะก็ใช้โค้ดผมเหมือนจะได้ของฟรีนะครับผมนะได้ทดลองฟรีด้วยป่ะแล้วก็ได้เพชรฟรีนะครับก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye